คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่เวลาที่คุณทำงานหรือว่าทำกิจกรรมอะไรบางอย่างอะแล้วคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการอะแต่มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังนะคะ วันนี้คุณรู้ไหมว่ามีสิ่งหนึ่งที่มันควบคุมผลลัพธ์ของคุณนะคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมานั่นก็คือ อารมณ์ของคุณค่ะ วันนี้ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีกับเรื่องหรือว่ากิจกรรมที่คุณทำนะคะ แต่ว่าคุณยังมีพลังงานที่ต่ำมาก มีอารมณ์ที่หงุดหงิดโมโห อารมณ์เสียหรือว่าไม่ร่าเริงเบิกบานนะคะ วันนี้ ออกมาเป็นท่าทางไม่ว่าจะเป็นท่าเดินที่เฉยชา ความรู้สึกที่ เฉยเสื่องซึมนะคะ หรือว่าไม่สดชื่นนะคะ วันนี้โทนี่โรบินบอกเลยนะว่า ดูคนจากท่าเดินอะรู้เลยว่าคนเนี้ย จะมีผลลัพธ์ในชีวิตอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่กำหนดชะตากรรมชีวิตของคุณได้นะคะ วันนี้ถ้าอยากมีชีวิตที่ดี มีผลลัพธ์ที่ดีกับกิจการ กับงาน กับทุกเรื่องที่คุณทำนะคะ แค่คุณใส่พลังงาน ใส่ความตื่นเต้น ใส่ความร่าเริง ใส่ความเบิกบานกับทุกเรื่องราวที่คุณทำนะคะ จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่คุณต้องการอย่างแน่นอนค่ะ แค่ใส่อารมณ์ที่ สุดขั้วนะคะ ใส่ความสดชื่น ใส่ความตื่นเต้น ใส่ความสุขนะคะ แน่นอนค่ะ ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ คุณจะได้รับมันอย่างแน่นอนค่ะ